อ่ะ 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 เคช นะคะนะคะปดุกกกกปดุกกกกปดุกกกก เออเออ เออ แบบนี้ไปเลยเออ เสียงความสวย วายปังมาก ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี เติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้า ทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง ตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมมีเติม League of Legends บน PC ด้วยนะคะ เพียงใช้ชื่อในเกมและแฮชแท็กหลังชื่อก็สามารถเติมได้แล้ว ลดราคาสูงสุด 8% ราคาถูกมาก นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกม ทั้ง ROV Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ ไปตบมันเราไปช่วย จบ ช่วยด้วย เตรียมขิดไปเลยจ้า เตรียมขิดไปเลยจ้า นะคะ อืม เออ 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 จบนะตบเลยปล่อยไปเลย นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปทางนี้ โอเค ปึ๊บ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  เออเผาหัวมัน โอเคไม่ไหวละปดุกกกกปดุกกกกปดุกกกก เออเออ เออ แบบนี้ไปเลย เลิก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  เลิกเลิกเลิก เลิกเลิกเลิก เลิกเลิกเลิกเนี่ยแจ็คอะ เจอตัวมาแล้วนะคะ เจอตัวมาแล้วนะคะแล้วแจ็คมาแอบหล่อยคืออะไร เราดันคืนเลยจบจบ อ้าวไม่โดน ดันคืนดันคืนดันคืน อย่าให้มันดันเราได้อย่างเดียวเราต้องดันมันคืนค่ะ ต้องดันมันคืนค่ะ นี่ค่ะ ดันมันคืนเท่านั้นนะคะ นี่นี่นี่เอาอีนี่เอาอีนี่เอาอีนี่ เออ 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 ปุ๊บปุ๊บ2 คิวไหม2 คิวไหมเออนั่นแหละก็ตีไปเลยสิคะ เอาล่ะ เออ ปัง ตบเลย เออ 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 ความเลิศตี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  เออ เสียงความสวย วายปังมากเริ่มเลยเริ่มเลย โอเคเริ่ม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  เออ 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 นี่นะคะ ฮิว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  เออ ใครก็ได้ไปดันล่างทีดิ เออ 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 มีคนดันบ้านหรอคะ เออ เออเออเออ โอ้ย ความสวยความสวยความสวย เออ อันติฉ่ำอีกแล้วค่ะ กันได้ปะ อยาก หนูดันหน่อยสิ ดันไปหน่อยเร็วๆ แล้วดูเลือดแม่งมัน เออไม่แล้วที เออเออเออลาลาลา ไม่แล้วสักทีหนู เออ ดันดันดันหนูดันไปมันมีแค่นามิ ดันไปเลยอย่าไปกลัวดันไป ดันไปดันไปดันไปมีแค่นามิ เอาตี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  ความหวังอยู่ที่เธอ เออ <laughs> ตีไปเลย ดันดันดัน นี่นะคะ ลาจ้า เออ เออ นี่ ก็เจออีกไหนไปเลยค่ะ เออ ลาดเลยค่ะโอ้ยโดนอันติจริงเฮี้ยมากอ๋อมันตีนี่อยู่ เออเออเออ เคช เออ แปดไปเลยสิคะ ได้เราได้รถ เออ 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 เราได้จ้าความสวยมากช่วยบนแป๊บช่วยบนแป๊บ เออ เออเออ เออ เนี่ยปะคือมันไม่ตายเด้อ skill ฉันมันไม่แรงอ่ะ โอเค shutdown ละ เออ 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 โอเค มาจ้าช่วย buff หน่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคไปดันกลางให้มันแหกเลยปะ เออ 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 เคช นะคะนะคะ แป๊บนึงนะ แทงมันอยู่แล้วค่ะ เออ เออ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  เออเออ เออ เออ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  เออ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  เออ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  นี่ค่ะ เออ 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 นี่ค่ะ ลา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  เออ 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 โอเค double kill เออ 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 เออเออเออ เออเออ เออ เออ วายฉ่ำมากเจิงเจิงควาตาคิวความสวย เอางี้นะคะคือมันงงอ่ะอีฝั่งนู้นคืองงอ่ะเพราะว่า skill อะไรเรามันเม็ดไปหมดเออ เออ เออ นี่ <laughs> กรีดก่อนจบความสวย ความสวยคุณมาทำร้ายฉันทำไม คุณมาทำร้ายฉันทำไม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  อีไผ่เลิกตอแหล จ๋าเฮ้ยอีไผ่อีกแล้วเหรอ อีดอกเม็ดอะไรอะกูนักหนา มันรุมแรงกว่า งงมากแบบเชิดแบบเชิด มาทำควายอะไรเยอะ นี่ มันมาสี่คนหนอตบตบเชิดเชิดมัน เลิศ คือเลิศคือล็อกโดนด้วย อ้าวอีไพ่มานี่อีดอกทอง <laughs> นี่ โอ้ยใส่โลให้ไม่ทันดันต่อเลยค่ะ จบจบเชิดเชิดมันมัน จบจบเชิดเชิดมันมัน นี่นะคะ เฮ้ยโยริก เลิศจบจบเชิดเชิดมันมัน จบจบเชิดเชิดมันมัน เฮ้ยบายอาบายอา จบจบเชิดเชิดมันมัน เฮียวค่ะจบจบเชิดเชิดมันมันจบจบเชิดเชิดมันมันเฮียวแน่ เลิกเม็ด อ้าวกดยอมไปเลย จบจบเชิดเชิดมันมัน นี่น่า นี่น่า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  นี่น่า นี่น่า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  นี่น่า นี่น่า นี่น่านี่น่านี่น่า solo queue ไปเลยค่ะอีคาตาอีคาตาไปตบมันเด้ เออ เฮ้ยไม่เห็นกูเหรออ๋อโอเค เย่ละได้ละ แม่งโดดใส่กูได้นะ โอเค ได้อยู่จ้าได้อยู่จัดการมันให้หมด เก็บมันให้ได้ค่ะรัก ไม่นะ อ่ะ นั่นละค่ะนั่นละค่ะ อีเม อีเม ตามพี่ตองมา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  เออ ตามพี่ตองมา เลิศร่อยอีดอกไอเซอีโกโมโย อีเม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  เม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  เจอตัวพอดีเลยค่ะนั่นฝั่งนั้นกดยอมเลยวะ คือว่า พลังเสียงเรามันเลิศเกินจ้า ได้อยู่จ้าปันบอลแบล โอเค จบค่ะชัดดาวค่ะฟิลสวยลูกคุณหนูไอ้บ้านนอกจะกระโดดมาทำไมเสียงดังตกใจหมดไอ้ควายนี่ นี่ใช่ไหมบทอย่างเงี้ยใช่ไหม จะกระโดดมาทำไมตกใจหมดนี่ จะกระโดดมาทำไมตกใจหมดไอ้ไม่ได้ จะกระโดดมาทำไมตกใจหมดควาย ตกใจหมดไอ้ควาย ตกใจจริงด้วยอีดอกอ๋อมีใน YouTube ด้วยเหรอ คือเป็นถึง YouTube เลยเว้ย เฮ้ย นี่อีห่า เฮลเฮลความสวยฮิวความสวย ปังมาเพนตาปะ เพนตาปะเพนตาปะ ความสวย คือแบบชีวิตแลกชีวิตอะ <laughs> เข้าใจคำว่าชีวิตแลกชีวิตปะมาอยู่ด้วยกันแต่ห้ามแย่ง อยู่ด้วยกันแต่ห้ามแย่งฟาร์ม เข้าใจคำว่าตอแหลอีสันดาน นี่ เข้าใจคำว่าตอแหลอีสันดานไหม ตอแหลอีสันดานแต่ตอนเนี้ยกูตายได้เลยนะคะ ถ้ามันโดดมาตอนเนี้ยกูตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องชีวิตแลกชีวิตอะ ชีวิตแลกชีวิตเหี้ย วายฉ่ำเวอร์ โอ้ยช้ำช้ำ เวอร์มาก เวอร์สุดๆไม่ต้องแลกชีวิตละ ไว้ระวังค่ะลูก ระวังค่ะคุณลูก โอ้ยมันหนามากเลยเนี่ยเอาดีๆ โอ้ยมันหนามาก โอเค ชนะอีกแล้วจ้าความสวย มันใช้ไข่ไปแล้วนะฉันเอาไข่มันออกให้แล้ว ช่วยด้วยค่ะ เคนมา จ้าจ้ามา3คนจ้าจ้ามาให้ได้ตลอดนะ อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะฮะอะไรจ๊ะ เออ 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 ความสวยนะคะมาค่ะพอ อ้าวตายก่อนโอ้โห อดส่งเสียงเลย อดส่งเสียงเลย ยิงมันดิ ยิงมันดิ <laughs> อีดอก กี้เกือบไม่ได้นะเกือบไม่ได้คิวแล้วนะ ไปค่ะ เออ นี่ขออนุญาตกินไข่นกกระทา นัวนัวแซ่บๆเอางี้นะ นี่ค่ะนางนก อยากกินไข่นกกระทา <laughs> ความอร่อย มาละมาละมาละ เออ ล็อกไปเลยค่ะ ตามนั้นจ้ามิสซิสสอน ล่า <laughs> บางทีก็ล่าแรงเกินไปหน่อย เออ เออ เอาใส่ยาค่ะ ใส่ยาใส่ยา นั่น เกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า นี่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ หมดทีมจ้า ความสวยมาก ยอมเลยณจุดนี้นะคะ